สวัสดีครับนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับนำเสนอนะครับพระพิมพ์ในตำนาน นะครับองค์นี้จะเป็นชุดนี้จะเป็นพิมพ์กลักไม้ขีดนะครับเอาส่วนหนึ่งครับนะครับมาแบ่งให้ชมกันนะครับสำหรับนะครับพระ ที่นะครับหาชมได้ค่อนข้างยากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นนะครับพระสมเด็จนะครับ นอกจากพิมพ์คะแนนแล้วนะครับก็จะมีพิมพ์กลักไม้ขีดนี่ฮะในอีกชุดหนึ่งนะครับที่ นะครับพบเจอค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็หาชมได้ยากนะครับ แต่ในสำนักใหญ่ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชมกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีครับมีการเจาะลึกนะครับดูมวลสารนะครับระดับอนูทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาชมครับจากกล้องนะครับ สิบเอ็กซ์ กันก่อนนะครับเริ่มจากองค์แรกนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อที่มี ส่วนผสมนะครับ ของผงพุทธคุณนะครับหรือดินสอพองนะครับ ก็จะหนากว่าปกตินิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาเปรียบเทียบให้ชมกับนะครับพระในยุคกลาง นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนครับนะครับมาพระมีความหนานะ สมมติฐานนะครับเบื้องต้นครับก็น่าจะใช้เป็นลักษณะของพระสำหรับใช้ นะครับตั้งโต๊ะบูชานะครับ ในสมัยก่อนน่าจะ มีความนิยมทีเดียวนะครับเอานี้เป็นพิมพ์สองหน้า นะครับสังเกตดูครับตรงนี้จะเป็นลักษณะตัวประสานนะครับจะเป็นกลุ่มน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยว นะครับก็มีความสวยงามนะครับตามแบบฉบับตามยุคสมัยนะครับ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ที่หนึ่งนะครับ พิมพ์ที่สององค์ที่สองนะครับองค์ที่สององค์นี้จะเป็นองค์พิมพ์หน้าเดียว นะครับองค์นี้จะมีลักษณะของการแตกลายงาให้เห็นนะครับแตกลายงาแล้วก็ มีแตกลายรากผักชีบางๆนะครับ บริเวณพื้นผนังคูหานะครับองค์นี้จะหนากว่าองค์แรกนิดหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ชมครับองค์นี้มีความหนามากกว่านะครับ เกือบเท่าครึ่งเลยนะครับสำหรับองค์องค์ที่สองนะครับ ลักษณะสีสันวรรณะก็แตกต่างกันไปนะครับองค์ที่สามครับ องค์ที่สามนี่เป็นลักษณะที่เนื้อที่มีออกขาวนะครับขาวงาช้าง นะครับก็เป็นกลักไม้ขีดเหมือนกันนะครับหน้าเดียว นะครับองค์นี้สังเกตดูองค์นี้จะเป็นเนื้อที่ มีส่วนผสมของแก่ของปูนเปลือกหอยเยอะหน่อยนะครับจะมีลักษณะความเป็นมันวาวนะครับแล้วก็องค์นี้นี่มีการลงรักแดงด้วยครับ นะองค์นี้มีการลงรักแดง นะครับองค์ต่อไป นะครับอองค์นี้จะเป็นลักษณะของการ ลงรักนะครับแล้วก็จะเห็นพวกคราบนะครับผงหินเขียวนะครับที่ใช้เป็นคราบน้ำเทือก นะครับองค์นี้จะมีลักษณะคล้ายๆรักเลยนะครับ นะครับแต่เป็นลักษณะของการลงคราบน้ำเทือก ก็นะครับแล้วแต่ครับแล้วแต่ จัดสร้างนะครับวาระไหนอย่างไรนะครับองค์นี้น่าจะเก่ามากทีเดียวนะครับถือว่าเป็นพิมพ์ที่อยู่ในยุค ต้นๆนะครับ ยุคกลางตอนต้นนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ชมองค์หนึ่งที่เป็น ลักษณะนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานชายจีวรนะครับแต่องค์นี้เนี่ยมี ลักษณะคล้ายๆพิมพ์เส้นด้ายนะถ้าดูผิวเผินนี่ครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่เส้นด้ายหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะ นะครับองค์นี้ก็นะครับคล้ายๆเลยนะครับอกวีนะครับเดี๋ยวสังเกตดูเส้นซุ้มครับเหมือนซุ้มเส้นลวด นะครับส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันนะสมเด็จพิมพ์ประธานนะครับพิมพ์ใหญ่สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับซุ้มเส้นลวดนะครับ อ่านี่ครับ ก็จะมีลักษณะขนาดที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นขนาดส่วนสูงแล้วก็ความกว้างนะครับแล้วก็ความหนานะครับองค์พระ งั้นวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับก็เป็นอีกนะครับอีกในหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวองค์นี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมนะครับในรอบต่อไปนะครับนำมาวันนี้นำมาเปรียบเทียบ แล้วก็จะมีชุดที่เป็นนะครับเนื้อผงหินสีดำ นะครับ นะคล้ายๆมีพวกปูนดิบนะครับกระจายอยู่เห็นทีแล้วก็มีอีกองค์ก็เป็น วนะสีแดงนะครับอันนี้แดงแดงสดเลยแดงเลือดนกนะครับอมเลือดหมูนิดๆนะครับก็เป็น พิมพ์กลักไม้ขีดเช่นกันนะครับ อีกองค์หนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับที่น่าสนใจครับองค์นี้ลง คราบน้ำเทือกครับ นะครับใช้นะครับหินศิลาธิคุณนะครับแล้วก็นะครับพวกคราบน้ำว่านนะครับทำเป็นคราบน้ำเทือกนะครับแทนการลงรัก นะครับองค์นี้นี่อยู่ในยุคต้นๆเลยนะครับเนี่ย นะครับยุคกลางตอนต้นๆเลยนะครับน่าจะเก่ากว่าเพื่อนในคืนชุดนี้ก็ถือว่าเก่ากว่าเพื่อนแหละครับ นะครับก็กรรมวิธีการ ถนอมเนื้อพระนะครับก็นะครับมีความแตกต่างกันไปครับในแต่ละยุคนะครับนำมาให้ชมกัน นะครับอีกองค์หนึ่งครับนะครับเดี๋ยวองค์นี้นี่ถ้าเป็นพิมพ์นิยมก็จะเป็นลักษณะของออกเนื้อตุ๊บตับเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงยุคกลางนะครับนะครับยุคกลางนี้ก็จะเห็น นะครับ เห็นพวกเม็ดกำแพงซุ้มกอเห็นไหมครับ ชัดเจนเลยเม็ดใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็จะชัดเจนก็มีทั้ง ริ้วการแตกลายงาบางๆนะครับ อีกองค์หนึ่งหนามากนะครับองค์นี้น่าจะหนากว่าเพื่อนเลย นะครับองค์นี้ก็จะตัวเห็นสังเกตเห็นตัวประสานนะครับซึ่งเป็นกลุ่มน้ำเป็นน้ำผึ้งเนื้ออ้อยเคี่ยว นะครับแล้วก็จะเห็นพวกผงนะครับผงหิน นะครับสีเขียวนะครับน่าจะเป็นพวกกลุ่มแร่ชาติหรือว่าหยกเขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับผ่านกล้องขยายกำลังสูง องค์นี้ก็เนื้อหาไม่แตกต่างกับนะครับพระสมเด็จนะครับใน กลุ่มที่เป็นเนื้อหนึกนุ่มนะครับอาองค์นี้เป็นเนื้อเป็นพิมพ์พุทธศิลป์แบบอู่ทอง นะครับ พุทธศิลป์แบบอู่ทองก็มีความหนาพอสมควรทีเดียวแต่องค์เมื่อกี้น่าจะหนากว่านะครับนี่ครับลองดูนะ นะครับลักษณะก็ไม่ ไม่สม่ำเสมอนะครับความหนาบางนะครับหัวท้ายนะครับได้เท่ากัน นะครับ อ่านะครับเห็นไหมครับอ่าด้านบนนี่จะหนากว่านิดนึงนะครับ ก็อันนี้เป็นงานอ่าถ้าเป็นงานก็ถือว่าเป็นงาน handmade นะครับอ่าจะให้ อ่าเสมอเท่ากันเป๊ะนะครับคงไปได้ยากอันนี้ตัดเหลือขอบเยอะนะครับเป็นให้มันมีลักษณะเหมือนเห็นกรอบกระจกสามชั้นเลยนะครับแต่ตรงนี้ก็จะ เนื้อจะไปคล้ายนะครับกับ อ่านะครับ พระที่อยู่ในยุคกลางนะครับยุคกลางนะครับที่เป็นพิมพ์ ขอบล่างฟันหนู นะครับแต่อันนี้ใช้เป็นลักษณะนะครับเนื้อเนื้อกักไม้ขีดนะครับพิมพ์กักไม้ขีด นะครับ อ่าองค์อีกองค์หนึ่งครับอันนี้ก็พิมพ์สองหน้านะเอาพิมพ์สองหน้าเรามีสององค์ นะครับแต่ยังแตกต่างกันเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ชมนะครับพิมพ์สองหน้าที่มีสององค์นี้ นะครับลักษณะสีสันวรรณะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นพุทธศิลป์แบบพิมพ์ใหญ่พระประธานเชียงแสนนะครับทั้งสองหน้านะครับ อ่าทั้งทั้งคู่ก็จะเป็นอ่าลักษณะของการใช้ตัวประสานที่เป็นกลุ่มน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยว นะครับก็ถือว่ามีความงดงามนะครับเดี๋ยวเราจะมานะครับลองชมกันนะครับผ่านกล้องขยายกำลังสูง นะครับเพื่อพิจารณานะครับ ในระดับนะครับอนูนะครับดูทั้งลักษณะของโครงสร้างของผลึกแคลไซต์นะครับแล้วก็นะครับลักษณะการกระจายตัวนะครับของมวลสารนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากนะครับเอาพิมพ์อะไรดีเอาพิมพ์สองหน้าก่อนนะครับพิมพ์สองหน้าก่อนนะครับ พิมพ์สองหน้าครับที่มีส่วนผสมของดินสอพอง นะครับลักษณะเนื้อจะนวลตรงนี้จะมีทั้งพวกกลุ่มคราบน้ำว่านผงเกสรแล้วก็ตัวประสาน นะครับซึ่งเป็นกลุ่มน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับผ่านกล้องขยายกำลังสูงครับ นะครับอันนี้ก็จะนะครับพิจารณาจากกล้องขยายกำลังสูงนะครับ เราจะเห็นเห็นลักษณะของพวกกลุ่ม ผงหินดินเขียว นะครับนะครับกระจายตัวอยู่นะครับบางส่วนก็จะเป็นลักษณะคราบน้ำว่านมีเขียวหม่นๆเห็นไหมครับ นะครับพวกกลุ่มที่เป็นน้ำว่านพุทธมหาว่านนะลักษณะการกระจายตัวของ นะครับมวลสารถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ บนสันเส้นซุ้มเนี่ยนะครับมีริ้วการแตกลายงา นะครับ องค์นี้ก็ถือว่านะครับสวยงามนะครับสำหรับเนื้อที่มีส่วนผสมของ นะครับผงพุทธคุณนะครับดูลักษณะริ้วการแตกลายงานะครับปะปนกับลักษณะการผสมผสานกับ การแตกลายรากผักชี นะครับบริเวณนี้ก็จะเห็นพวกกลุ่มพวกเหล็กไหลนะครับแล้วก็เห็นคราบประหลอดนะครับเห็นไหมครับคราบประหลอด ที่เห็น เยอะๆเลยนะครับเยอะๆเลยกระจายอยู่ทั้งองค์เลยนี่ก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เป็นแร่ทรายเงิน นะครับแร่ทรายทองยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราลองพิจารณาค่อยๆดูไป นะครับจะเป็นลักษณะของตัวประสานที่อยู่ในกลุ่มน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับจะมีลักษณะคราบสีน้ำตาล นะครับเน่าๆนะครับที่บอกบางท่านก็เรียกเนื้อเน่านะครับแล้วก็หินเทา นะครับมวลสารตรงนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ นะครับออยู่ในสูตรการสร้างนะครับอยู่ในสูตรการสร้างนะครับเราก็พอจะจำกันได้นะครับ บริเวณนะครับสันเส้นซุ้มนะครับมีความสวยงามดีเลยครับนะครับมีความทั้งความหนึกนุ่มนะครับความฉ่ำความนวลในเนื้อ บางจุดจะเห็นลักษณะการหลุดล่อนนะครับของกลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มดินสอพอง นะครับจะทิ้งคราบไว้นะครับลักษณะคราบอย่างนี้ครับคราบดำอมเทา นะครับหลังจากเนื้อที่หลุดไปร่อนไปแล้วนะครับด้านในก็จะเห็นมวลสารนะครับพวกกลุ่มบล็อกไม้พิมพ์เผาแล้วก็เหล็กไหล มีหินเทาด้วยนะครับหินเทานี่มีทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กนะครับ นะครับคราบตัวประสานเนี่ยนะครับกระจายอยู่ทั่วไป นะครับโดยเฉพาะจุดที่เป็นพื้นผนังคูหานะครับบริเวณนี้ครับเห็นชัดเจนมาก นะครับกลุ่มที่เป็น แร่โลหะนะครับสีขาวนวลนะครับกระจายทั้งองค์นะครับ นี่ครับสวยมากครับตรงนี้นะครับ ลักษณะเหมือนแวววาวเหมือนคราบประหลอดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาชมบริเวณพระพักตร์นะครับถือว่าเป็นจุดไฮไลท์นะครับของซีนนี้เลยครับ นะครับนี่บริเวณพระพักตร์นะครับบริเวณพระพักตร์ครับสวยงามครับนะครับก็มี นะครับความสวยงามลงตัวทีเดียวครับนะครับนี่เหล็กไหลไพดำแล้วก็ คราบตัวประสาน นะครับน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับปะปนกับผลึกแคนไซต์นะครับผสมผสานสวยงามทีเดียวครับ มีความงดงามเป็นธรรมชาติ บางจุดเราจะเห็นลักษณะคราบเขียวๆมนๆนะครับที่เกิดจากนะครับพวกน้ำว่านนะครับที่ใช้เป็นตัวประสาน นะครับเนี่ยมีทั้งเส้นเกษานะครับเหล็กไหลไพดำเหล็กไหลเงินยวง นะครับบางจุดเนี่ยครับตรงนี้เห็นเม็ดผ้าแพงซุ้มกอเม็ดสีน้ำตาลนะครับ เนี่ยเนื้อสวยมากครับบางส่วนก็จะให้เห็นทำให้เห็นลักษณะของ ปูนนะครับปูนเปลือกหอยนะครับซึ่งมีลักษณะความเป็นมันวาว คลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับเราให้ชมกันแล้วนะครับสำหรับนะครับ ปูนนะครับเปลือกหอยนะครับเราฉายให้ดูแล้วนะครับอันนี้จะมีลักษณะเหมือนกับปีกแมลงทับนะครับอ่ามันมีคราบประหลอดด้วยนะครับตรงนี้จะมีทั้ง นะเหล็กไหลเงินยวงแล้วก็ปะปนกับคราบประหลอดนะครับสีออกไปทางปีกแมลงทับนะครับ นะครับท่านผู้รู้เขาว่าอย่างนั้นนะครับ โอเคครับนี่ครับมีเส้นพระเกศานะครับเส้นพระเกศาเห็นหลายจุดเลยนะครับตรงนี้นะครับสวยงามทีเดียว นะครับก็ถือว่านะครับเป็นพระที่น่าศึกษาน่าสนใจนะครับ อ่านะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็มีจำนวนไม่มากนะครับมีอย่างละองค์สององค์ก็นำแบ่งกันชม นะครับอีกองค์หนึ่งครับเดี๋ยวอยากจะนำเสนอนะครับต้องการจะนำเสนอให้ชมกันนะครับก็จะเป็น ชุดที่นะครับลงนะครับคราบน้ำเทือกนะครับหนาๆหน่อยนะครับองค์เขียวๆสีเขียวๆนะครับ อ่านี่ครับ องค์อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับถ้าล้างนะครับถ้าล้างออกนะครับด้วย กรดน้ำส้มนะครับหรือน้ำมะนาวนะครับแล้วก็แช่แอลกอฮอล์หน่อยก็จะเห็นลักษณะ เพราะลักษณะผ้าอย่างเงี้ยนะครับล้างล้างหลายองค์แล้วลองผมลงลองล้างดูหลายองค์แล้ว ล้างเสร็จจะเห็นคราบประหลอดอยู่ในเนื้อด้วยนะครับคราบประหลอดนะครับวันก่อนก็มีการประมูลไป นะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะนะครับช่วง ค่ำๆนะครับหัวค่ำสักประมาณสัก นะครับไม่น่าจะเกินทุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะมีการนะครับรายการประมูลเข้าด้วยนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับสำหรับองค์นี้ครับ เห็นไหมครับก็แต่ละองค์ก็จะมีความแตกต่างกันไป นะครับที่ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบแล้วก็วิธีการเก็บรักษาพระ นะครับตามแบบนะครับนี่ครับองค์นี้จะเห็นลักษณะของผลึกเคนไซต์นะครับที่ อ่าแล้วก็คราบน้ำเทือกนะครับที่ใช้ผงหินเขียวนะครับกับหินศิลาธิคุณ นะครับเนื้อจะฟูกระจายสวยงามทีเดียวครับส่วนที่ผิวเปิดก็จะเห็นลักษณะของปูนเปลือกหอย อ่าองค์นี้ก็แก่ปูนเปลือกหอยครับนะครับอ่านี่ครับบริเวณนี้เห็น นะครับพระกำแพงซุ้มกอนะครับชัดเจนอ่าตรงนี้ก็จะพวกกลุ่มที่เป็นเหล็กไหลนะครับ นะเหล็กไหลไพรดำนะครับที่ภาษาที่เราเรียกกันนะครับถ้าเรียกรวมๆก็ถือว่าเป็นพวกกลุ่มแร่โลหะธาตุนะครับ นะครับนี่พระกำแพงซุ้มกอเม็ดเล็กๆครับสองเม็ดกระจายอยู่นะครับนี่อีกเม็ดหนึ่งครับ อ่าอันนี้เม็ดสีแดง นะครับมีสีแดงอันนี้เดี๋ยวดูครับว่าเป็นอะไร เดี๋ยวลองขยายดูนิดนึงครับ อ่านะครับองค์นี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย นะครับลักษณะมีการ ไม่มีการแพร่กระจายนะครับจะจัดอยู่ในกลุ่มพวกแร่รัตนชาตินะครับ อาอาจจะเป็นพวกกลุ่มหยกแดงนะครับ นะครับพวก เม็ดพระธาตุนะครับผงพุทธคุณ อ่าบริเวณนี้ก็มีครับนะครับพระกำแพงซุ้มกอนะครับมีทั้งออกสีมันปู นะครับแล้วก็สีวานะสีมะขามเปียกนะครับเนี่ยสีฟ้าก็มีครับ แต่ไม่หนาแน่นนะครับตรงนี้ก็พอให้มีให้เห็นนะครับพอให้มีให้พิจารณา ดูตามสภาพครับ นะครับนี่ก็เป็นอีกเม็ดหนึ่งครับสีน้ำตาลนะครับ นะครับบริเวณเส้นซุ้มนะครับมีก็จะเห็นลักษณะนะครับเนื้อเป็นไตไตอยู่ด้านในนะครับมีเปลือกแกนไซต์นะครับปกคลุม นะครับเหมือนฟิล์มบางๆไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับส่วนที่ผิวที่เปิดนะครับ ก็ถ้าเนื้อนวลเน่าก็เอานี้ก็เยอะเลยนะครับเนื้อนวลเน่าก็เยอะเลยนะครับ อ่าลงมาที่พระอุระครับ อ่านะตรงนี้ก็จะเห็นเหล็กไหลนะครับแล้วก็มวลสารกลุ่มที่เป็นเม็ดละเอียดเล็กๆนะครับ นะครับมาตรงบริเวณนะครับอ่าช่วง อ่า ที่วางแขนนะครับบริเวณพระอุทรอ่าพระนาภีนะครับ อ่าตรงนี้มีคราบประหลอดให้เห็นชัดเจนนะครับบริเวณนี้มีคราบประหลอดให้เห็นชัดเจนครับ โอ้ถือว่าสวยงามมากครับองค์นี้ครับนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังนิดนึงนะครับ อ่าด้านหลังนะจะเห็นลักษณะคราบนะครับนี่นะครับอ่าพวกนะครับผงหินดินเขียว นะครับเม็ดติ๋มตาลนะครับกลุ่มแร่โลหะธาตุนะครับเหล็กไหลเงินยวงแล้วก็นะครับ มีแร่ธรรมชาติด้วยตัวนี้อยู่คู่กันเลยนะครับอยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกันเลยครับนะครับทั้งแร่เงินยวงเหล็กไหลไพดำแล้วก็ แร่ธรรมชาติสีแดงนะครับตัดกันเลยครับองค์นี้นะครับกลุ่มที่เป็น นะครับ อันนี้ไม่มีการแพร่กระจายนะครับเป็นลักษณะของกลุ่มที่มาจากดินเจ็ดโป่งนะฮะ นะครับเป็นแร่ธรรมชาตินะครับ มาจากหลายส่วนนะครับในส่วนของแร่ธรรมชาติก็มีอ่านี่ก็เม็ดใหญ่เหมือนกันนะครับพระกำแพงซุ้มกอเม็ดนี้ค่อนข้างชัด อ่าสังเกตดูนะครับอันนี้จะมีทั้งนะครับหินเทานะครับแล้วก็คราบผลึกแคลไซต์นะครับที่เกิดขึ้นบนองค์พระ ถือว่างดงามทีเดียวครับนะครับนูนมนเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับไม่ต้องอธิบายความเก่านะครับก็เราลองพิจารณากันดูครับนะครับ ลองพิจารณากันดูงั้น การส่องกล้องขยายกำลังสูงเนี่ยนะครับเพื่อดูนะครับมวลสารนะครับในส่วนที่เรามองไม่เห็นนะครับ ส่วน นะครับท่านจะถูกใจไม่ถูกใจชอบไม่ชอบนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับอันนี้เรามาชมไปพร้อมๆกัน นะครับสำหรับองค์นี้ก็นะครับ ตัวอย่างให้ดูอันนี้นี้ครับเดี๋ยวให้ชมให้ดูอีกสักองค์หนึ่งครับสำหรับนะครับเนื้อ วานะสีแดงนะครับสีแดง โอ้โหนี่แดงสวยด้วยนะครับอันนี้แดงสวยเลย ดูครับด้านในนี้จะเห็นมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับสีแดงตรงนี้นี่แดงสดเลยนะครับ แดงสดทีเดียวพอฉายดูนี่จะเห็นด้านในนะครับ นะครับกลุ่มที่เป็นนะครับพวกกลุ่มว่านนะครับกลุ่มเกสรนะครับเหล็กไหลไพลดำ นะครับ เหล็กไหลเงินยวงนะครับนี่ทองอะไรเนี่ยอันนี้ อ่านะครับทองครับอยู่แล้วก็มีอ่าพวกอ่า แร่ธรรมชาตินะครับสีเหลืองนะครับตรงนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มพวกกลุ่มหยกนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูครับบนสันเส้นซุ้ม บริเวณนี้จะเห็นชัดเจนนะครับผลึกแคนไซต์ที่ปกคลุมนะครับสวยงามมากนะครับสีแดงนี่สวยมากครับ อ่าบังเอิญนะครับอ่าชอบด้วยแหละนะนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ถือว่าสวยงามทีเดียว นะครับประมาณนี้นะครับก็นะครับ โอเคนะครับ ในคลิปถัดไปครับเดี๋ยวจะนำมาโชว์ให้ชมกันครับหลายๆเนื้อหลายๆพิมพ์ทรง นะครับก็นะครับ ท่านใดถูกใจก็นะครับกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับสำหรับนะครับท่านใดที่สนใจเพิ่มเติมติดต่อบูชานะครับก็อยู่ในช่องคำอธิบายนะครับใน ใต้คลิปวิดีโอนะครับใต้คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ